โอ้ยเริ่มใหม่ว่ะน้องเอ้ย เริ่มใหม่ว่ะทุกคน มารอบนี้มีกระป๋องกระกระกระป๋องกระป๋องซะแล้วกระเป๋ายา จาน เอาไปทำอะไรวะ ฉันเป็นหนึ่งมุมมะเร็ง เก็บ เก็บไว้ของกิน เก็บ เก็บให้หมดของกิน ไหนตุ๊กตาไม่สำคัญ ทิ้ง เปลือกหอย ถือไว้ เอาไว้เฟี้ยงเล่น ไป มาเริ่มกันใหม่อีกแล้ว โอ้ย รอบสอง เอาแหละ เรารู้หลักแล้ว ทีนี้ เราแค่ทำตามเดิม โอ้ย กูเห็น กูเห็นยอดเขาแล้วกูละท้อท้อ แต่ท้อเขามีไว้ให้ลิงถือ <coughs> ส่วนเรา เฮ้ย เห็นแล้ววะ ไอ้คนเดียวแล้วหลอนกันนะเนี่ย ไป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 อื้ออื้อ เฮ้ย อ้าว กูหมดแรงเหรอ อ้าว รอดไหมนี่ ดีกว่าไหมเนี่ย ฮึบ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  อ่ะฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ถึงดิ ถึงดิ ถึง เออ โอ้ สู่ความว่างๆอันไกลโพ้น น้องจะรู้จักกันไหมเนี่ย ปึ๊บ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  เฮ้ย ไม่น่ารีบโดดเลย ไม่มีแรงเหลือแล้ว ไม่มีแรงเหลือแล้ว ฮะ ร้องทำไมเนี่ยอยู่แค่นี้เอง เฮ้ย เผาขาวเผาขาวเผาขาว กินเลย สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ ช่องของเรามีคอนเทนต์มากมาย ไม่ยอมเรียกกัน เฮ้ย เอาลูกโป่งไปแล้ว ไม่ ลูกโป่งฉัน จบเละ ปุ๊บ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  ฮึด โย ถึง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  โอ้ยหมอกลงอีกแล้ว คนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะใครไม่ได้ติดตามช่องเรานะ เห็นยอดสี่ร้อยห้าสิบไหมเป้าหมายพี่นี่ห้าร้อยยอดห้าร้อยผู้ติดตามเลยนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะ จิบหาเราไปไหนตอนนี้วะเนี่ย ไปปีน ปีนดิ อึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้แล้วกัน ไปสู่ความเมื่อวานไกลโพ้น ไปเลย เหมือนจะไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ปิดทางก็ได้เว้ย ไม่แคร์มึงหรอก เปลี่ยนทางก็ได้โว้ย ไปกินก่อนหิว อืม นี่ไป วันนี้ไปจะลำบากไหมไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนั้นดีกว่าแล้วกูกลับทางเดิมนี่ฮึ นี่ปีนง่ายกว่าเยอะ ฮึบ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 หมดแรงโอ้โห หมดแรงข้าวต้ม ฮึบ โอ้โห พักพลังรอ ปีน ปีนปีนขึ้นไป ปีนปีนขึ้นไป ไม่มีแรงแล้วหมดแรงหมดแรงเอ้ยเอ้ย เหมือนพี่จะปีนกำแพงเสาไม่รุ่งว่ะน้อง น้องๆทุกคน เอาเปลี่ยนทางก็ได้นำมาทางนี้ก็ได้ ปีนทางอื่นไม่ได้ก็ไปทางนี้ละกันเอ้ย ฮึบเอ้ย ยาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาหมดแหละเออ เดี๋ยวนะ ไปทางนี้ดิ กระโดดจึ๊บ สวัสดีคนดูสี่ล้านคนด้วยนะทุกคนเลย อย่าลืมกดหัวใจให้พี่ด้วยนะ ขอสักแปดหมื่นหัวใจไป พอเยอะไปวะ อะไร ให้ทุกคนมาดูพี่ก็พอแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่น เราเห็นยอดแล้ว นี่เราจะไปทางไหนต่อดีวะเนี่ย นี่แล้วกัน โดด อะจ้า โดด เออ ไป นิดเดียว อีกนิดเดียว เออ ทางมั่งเบรกทางมั่ง นี่ดีกว่า ฮึบฮึบฮึบจะได้ไม่จำเจ ไม่จำเจเกินไป ตกไง ต้องปีนแล้วปะ ต้องปีนปะ ต้องปีนไหม เอ้ย ไม่ต้องปีนปะ เดี๋ยววะ ชึบชึบนี่ สเต็ป สเต็ป โอ้โห สเต็ป สเต็ปขั้นเทพ ปีนขึ้นต่อ ข้างบนมีไหม มีที่พักไหม มีไหม มีไหม มีเหอะ มีเหอะ หมดแรงแล้ว ไม่มีว่ะ มีว่ะ ต้องเดินตลอดอยู่ เฮ้ย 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 อย่าตก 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 ปีนต่อ ปีนต่อ ไปต่อแล้ว ไปแล้ว นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดเดียว เอ้ย เฮ้ย เล่น เล่นเหนื่อยแทน โดดปีน หืม ทำเซียนมันเรียนมา โดดดีน้อง เออ ไปกันต่อ อย่างนี้ดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ โอ้โห ปีรันนิ่ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งหมดแรงดิ เอาละ เอาละ เราจะไปทางไหนต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไปแล้วกัน ถึงไหม ถึงไหม ถึงเหอะ ถึงหน่อย ถึงหน่อย หมดแรงแล้ว โอ้ย เหมือนจะไม่ถึงว่ะน้องเอ้ย ไม่ เฮ้ย มันต้องถึงสิวะ มันต้องถึงสิวะ มันจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย เอาละ ทางนี้ไม่รุ่ง กูจะไปทางไหนดีล่ะ เลาะไต่ได้ปะวะ เดิน เออ เดิน เดิน เหมือนจะเดินไต่ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แบบนี้แบบนี้ <coughs> ไปทีละนิดจิตแจ่มใส ไปทีละนิดจิตแจ่มใสเฮ้ยหมดแรงเฉยเลย recharge แป๊บ ชาร์จแป๊บทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย แค่นี้ กระจอก ปีนไปปึ๊บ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 อืม นี่กระจอกน้องชาย น้องชายในเจล กินหมดแหละตอนนี้กินแม่งทุกอย่าง เดี๋ยวๆๆ ป่อว่างปะวะ ไอ้ป่อว่างอยู่ เก็บปึ๊บ อ้าว ง่วงนอนซะแล้ว ง่วงนอนเหรอง่วงนอนทำไมไม่ไปนอน ทางเสาแม่งเฮ้ย ยิงลอกวะ ไอ้ปืนยิงลอกวะ นี่ดีปะวะ กูกินอันนี้เลย กินอันนี้แม่งเลย เออจะได้มีแรง ปีนผาต่อ ปึ๊บ อุ๊ยอ้าวไม่แล้วเหรอ เหมือนจะกินได้แป๊บเดียว ทำอะไรไม่ค่อยคุ้มเลยเว้ย เอาละ เราจะไปทางไหนดีนะ ตอนนี้ไปทางนี้ละกัน อืม ไปทางนี้เราจะไปไหนต่อวะ เดี๋ยวขอสำรวจเส้นทางกัน ปึ๊บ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  ไปนู้นน่าจะคุ้มกว่า เดี๋ยวไปทางเดิมเราต้องไปทางเดิมเนี่ยทางเดิมน่าจะคุ้มสุด ตอนนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ว่าเห็ดอะมันน่าจะจำได้มันน่าจะเด้งดึงๆได้ เราจะเด้งดึงๆไปต้นไม้ต้นนี้ ถ้าเราได้อย่างที่เราคิดนะ ไปลองดูดีกว่า วิ่ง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  ว้าวเฮ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรง ลืมรีชาร์จ ปึ๊บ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  อืม ชาร์จแป๊บ ไปปีน ปีน ปีนขึ้นไป ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนต้องไปถึง ไปเรามาเกาะเนินเห็ดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วเราก็ เราเราเราจะโดดอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บลงมานี่เหรอ ปึ๊บ มาอันนี้ อันนี้แล้ว เราต้องไปกิ่งนู้นดิ ปึ๊บปึ๊บ นี่ลงมากิ่งนี้ต่อ ถูกปะวะ ถูกเปล่าไม่รู้ ลงมาก่อน ปึ๊บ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  แล้วก็ลองเทสโดดจ้ำโดดจ้ำโดดจ้ำ เฮ้ยลมแรงว่ะ เฮ้ยดึง ดึงเดินตามลมเออ เหมือน เหมือนจะยังรอดอยู่ ของหาย โอ้ ของหายหมดเลย โอ้ยมึนมึนโอ้ โอ้มึนเออ เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋าก็หาย ไม่ กระเป๋าก็หาย เฮ้ยกูเห็นลอกแล้ว โอ้โอ้ จะปีนขึ้นไปไงวะเนี่ย เฮ้ยกระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่ เอาแบนเดดก่อนโอ้ยพันแผลก่อนไม่งั้นตายไม่งั้นตายโอ้ย ไป เป้าหมายเรายังต้องใช้ลอกอยู่ โอ้ลมแรงลมแรง ลมไปที่ไหนไม่รู้โอ้ย แล้วมึงบักลอยอยู่นั่นนะนะ หมดแรง เฮ้ย เฮ้ยจะถึงลอกอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ถึง เอ้ย เอ้ยเอ้ยถึงไอ้กูน้อย ช่างแม่ง ช่างมัน ไปกันต่อก็ได้ ไม่เอาแล้ว น้อยใจแล้ว เรื่องกระเพกกระเพกแล้ว โอ้ย เปิดกระเป๋าเฮ้ยเจอแบนเดดอีกแจ๋ว พันกัน ลองดูเก็บมาก่อน กระเป๋าปะเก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 า ปะเกามีของกินไหมปะเกา เฮ้ยกระเป๋าโอ้กระเป๋ามีของกินว่ะกินแม่งเลย เอาแหละเราต้องไปทางไหนต่อนะ อันนี้เหมือนด่านใหม่หรือเปล่าพี่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่พี่จำได้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ เฮ้ยลมแรงลมแรงลมแรงเอาลมลังหินกันปั๊บ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่กูอยู่ลังหินนะเนี่ยเฮ้ย โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง ไปได้ลองใหม่ป่ะ แจ๋ว เราจะขึ้นยอดยังไงวะน่ะนะ จะซอมบี้อีก ชอกช้ำและกำใจจริงๆกู เดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวเราปีนขึ้นหินทางนี้ จึ๊บ เฮ้ยปีนให้หน่อยปีนให้หน่อยอีกนิดเดียวเองโอ้โห รอดไหมนี่ อ้าวลองดูฮึบ ฮึดฮึดฮึดกูเห็นทรงแล้วไม่น่ารอด ไม่น่ารอด นั่นไง ไม่น่ารอดไม่รอดจริงๆด้วยเออ นี่แล้วกัน เราต้องเน้นชั้นชั้นที่มันพักได้ ไป เฮ้ยลมแรงลมแรงลมแรง เฮ้ยมึงให้โอกาสกูหน่อย ลมแรงลมแรงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เห็นใจกันหน่อย เออมาคนเดียวนะเนี่ย เกรงใจคนมาคนเดียวหน่อย ขึ้นต่อไงดีวะเนี่ย โอ้ย หัวจะปวด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม มาแล้วดงพิษอีก โอ้ โดยแท้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลื่นทำไมมันลื่น ไปไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้ย มันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามเฮ้ยมันลมแรงแรงปะวะ ลมแรงจริงด้วย ลมแรงจริงด้วย อย่าปิ้ว อย่าปิ้ว เออ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ ช่องพี่นี่ community เบลเลอร์เบล่านะ มีเด็กดีทั้งนั้น เฮ้ยเดี๋ยว จะเป็นพิษปะวะ ฮึบ ขอของหน่อยครับ ขอบคุณครับ เป็นพิษปะวะ เฮ้ยแมงมุมนั่น ไม่ไป ไม่ไปเด็ดขาด ขึ้นทางนี้จะเป็นพิษปะวะ ฮึบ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  พิษแน่เลยกูว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อ้า ฮึบ เราคงต้อง ปีนต้นไม้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  หาที่หลบ หาที่หลบ หมอกพิษวะ หมอกพิษปะวะ เห็นอะไรเรืองเรืองแสงนี่ไม่ไว้ใจเลยว่ะ เฮ้ยแมงมุมไม่ไปดิมันโอ้โหตอนนั้นบอกไปแล้วว่าไม่เอาเด็กยังจะมาอีกวะเฮ้ย แหม เฮ้ยโยปุ๊บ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 นิ้วมันแข็งแรงมาก ไปปีนต่อปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอ้ เส้นทางยังอีกยาวไกล ไปกันต่อ ชีวิตยังไม่สิ้นเออโดนระเบิด โอ้โดนพิษด้วยเออเออ ชีวิตไม่สิ้นอย่าเพิ่ง ลมแรงอีกแล้ว โอ้ยไม่ให้พักกันเลยไม่ให้พักกันเลยเอ้ย โอ้มองนะตรงนี้มองนะ หลุดขอบเหรอกูหลุดขอบเหรอ โอ้โห บอกตรงตอนนี้พี่ไปไม่เป็นแล้วน้อง เออเล่นคนเดียวแม่งตันจริงว่ะ นั่นแหละหาทางอื่นหาทางอื่น โอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกโอ้ยเกือบไป นั่นแหละ พี่มีสปิริตอยู่แล้ว สปิริตเอาไว้ ฮึบ กอเฮ็ดกอเฮ็ดกอเฮ็ด อืม เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะไว้ ปีนไหวปะวะ ถึงปะวะ ถึงปะวะ ถึงเหอะขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย อีกสักนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ย โอ้ย อะไรมันจะยากปานนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ สำรวจเส้นทางแล้วจะไปทางไหนต่อดี มันจะขึ้นทางนี้แหละ ไป ปีน เอ้ยได้เส้นทางใหม่แล้วไปกันต่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีแรงเดี๋ยวนะ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องพักกินข้าวกับ ฮิวตัวเองก่อนตอนนี้ กินข้าวเพื่อเพิ่มพลัง ฮิวให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไม่คิดกูไม่คิดกู โอ้ยแม่งคอนเทนต์สุดๆไม่คิดกูไปแล้ว ไม่นะ ไม่คิดกูไปแล้ว ไม่คิดพี่ไปแล้ว โอ้ย แม่งย้อย อะไร The go must the show must go on ไปกันต่อสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนด้วยนะครับ โอ้ย The show must go on อื้อหือ เหนื่อยสุดๆเฮ้ย เดินทางใหม่ละไปกันต่อ เราต้องพยายามขึ้นยอด เฮ้ยแมลงอะไรอ่ะ มันมันมันจะไม่ทำร้าย เราใช่ไหม ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ ต้องไป เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้โห ไม่พักให้ผ่อนกันเลย ปีนปีน ปีน เอาให้ถึง เอาให้ถึง นิดเดียว นิดเดียว เอ้ย กินได้ปะวะ ผมไม่กินเลย ไอ้ประเภทเห็ดนี่ไม่กล้ากินเลย ตรงๆ โอ้ยแม่น้ำไหลเชี่ยว เอ๊ะ แล้วแมลงเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ ไป ปีน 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 ปึ๊บ นี่ landing สวยๆ บนได้ปะวะ ไหนดูซิ <coughs> สิ ไปไหนต่อไหม เฮ้ย เหมือนจะไปว่ะ เหมือนจะไป เหมือนเนี่ย เหมือนกูเนี่ยจะไปเนี่ย กูเนี่ยจะไปแล้ว เอ้ย อย่าเพิ่งไป ยังไม่อยากไปตอนนี้ ยังไม่อยากไปตอนนี้ ขออยู่ก่อน ขออยู่ก่อน ลงไป ฮึบ เอาละ ไปทางไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้ย เอาละหดจริงๆ ต่อไม้นี่ก่อนดีกว่า ฮึบฮึบ เพื่อดูแมป ดูเส้นทางต่อไป ไม่มีทางเลย ต้องขึ้น ต้องไต่ ต้องไต่อันนี้ เกี่ยวทันปะวะ ฮึด ทันเว้ย โอเค เฮ้ย ลมแรง ลมแรง อย่าเพิ่งพัดฉันไปนะ อย่าเพิ่งพัดฉันไป โอเค หัวใจจะวาย ปึ๊บ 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 ไปต่อ ไปกันต่อ พิษว่ะ เย่ เข้าเขตนี้ตายนะเนี่ย เฮ้ย แล้วไม่มีทางไปต่อด้วย อืม ไปไปค่อยๆสไลด์ลงไป ลงไปลงไปลงไป เฮ้ยหมดแรงเหรอหมดแรงเหรอเออ What the fuck มาได้แค่ยี่สิบแปดนาทีเหมือนเดิม โอ้ยแม่งยากชิบหายเลย